มากินไส้อั่วกับมาม่ากัน อันนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรมันน้อยไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะแต่ขอเติมความแซ่บซะหน่อย คือตัวไส้อั่วหอมสมุนไพรมาก ใครที่เป็นสาวกไส้อั่วนี่ไม่ต้องบินไปถึงเชียงใหม่แล้วกดตะกร้าได้เลย